ค่ะเรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาววรรณวรี ตะล่อมสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตยานนาวาบางคอแหลมกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะดิฉันและพรรคก้าวไกลเนี่ยเราให้ความสำคัญกับ SME มาตลอดนะคะไม่ใช่เพียงแค่ว่า SME เนี่ยเป็นเครื่องจักรหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแต่มันยังเป็นการช่วยกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับคนไทยด้วยค่ะ ย้อนไปในยุคคสช.นะคะมีการเขียนแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ SME นะคะแผนนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ค่ะซึ่งวันนี้ดิฉันจะพาท่านไปดูว่าจนถึงวันนี้ หก ปีผ่านไปแผนนี้มีการสำลิดผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขอสไลด์ด้วยนะคะฝ่ายโสต ดิฉันขอเริ่มจากงบประมาณประเทศนะคะที่ หน่วยแต่ละหน่วยงานเนี่ยขอมาเพื่อสนับสนุน SME นะคะสไลด์หน้าถัดไปค่ะ งบที่เกี่ยวข้องกับ SME เนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือแถบสีเหลืองด้านล่างนะคะจะเป็นงบประมาณเป็นงบยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุน SME นะคะส่วนที่สองก็คือจะเป็นงบที่สนับสนุนให้กับบสย.เพื่อค้ำประกันวงเงินกู้ให้ SME ค่ะส่วนแรกเนี่ยจะมีงบประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้านบาทบวกลบทุกปีนะคะตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า จนกระทั่งปีนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทคือเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะซึ่งเดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะคะ จาก สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะอธิบายปากเปล่านะคะก็คือส่วนแรกซึ่งเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเนี่ยเป็นงบที่เกี่ยวข้องกับการอุดหนุนส่งเสริมก็คือสนับส่งเสริมให้ ให้กับกองทุนส่งเสริม SME แล้วก็กองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะซึ่งมันเป็นงบประมาณที่เข้าท่ามากเป็นงบที่ช่วยผลักดันให้ SME ได้มากนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัวเลขหลักร้อยล้านเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่เท่ากับปีก่อนๆนะคะทั้งๆที่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรากำลังจะเปิดประเทศและ SME จำนวนมากเนี่ยต้องการลงทุนไปซื้อทรัพย์สินกลับมาเพื่อทำธุรกิจใหม่อีกครั้งไปจ้างคนงานที่เขากลับต่างจังหวัดไปแล้วกลับมาทำงานอีกครั้งนะคะแต่เรากลับได้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยเท่ากับปีที่แล้วนะคะ ในส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นส่วนของที่ปรึกษาบวกกับอบรมสัมมนาส่วนนี้เนี่ยเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ back office เช่นเรื่องการขายการตลาดการลงทุน ซื้อของครุภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับ SME ค่ะสไลด์ถัดไปนะคะเรามาดูนะคะว่าส่วนที่เป็น ส่วนของที่ปรึกษาอบรมสัมมนา หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยมันหมดไปกับอะไรบ้างนะคะ มันเกิดจากโครงการทั้งหมดเนี่ยหกสิบสามโครงการที่เขียนเข้ามาในปีนี้นะคะแต่ว่าพอไปดูรายละเอียดเนี่ยเห็นได้ชัดว่า สี่สิบห้า ใน หกสิบสาม โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตนะคะแล้วก็หลายโครงการเนี่ยเขียนมาตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วก็มีลักษณะยาวต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปีปัจจุบันค่ะ ก็สไลด์ถัดไปนะคะดิฉันจะขอ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่ามีโครงการอะไรบ้างที่เป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากในอดีต โครงการแรกนะคะเป็นของ หน่วยงานสำนักตกสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะที่ ทำการส่งเสริมเรื่อง โอ ท็อป นะคะเรื่องแรกเรื่อง โอ ท็อป เขียนงบของงบมาตั้งแต่ปีหกสี่เรื่องที่สอง สนับสนุน ซอฟต์พาวเวอร์ เขียนมาตั้งแต่ปีหกสี่เช่นกันค่ะท่านประธานคะดิฉันจะไม่อธิบายว่าโครงการนี้สำลิดผลหรือไม่นะคะให้ท่านไปหาคำตอบเอาเองนะคะว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ในประเทศไทยสำลิดผลหรือไม่ทำมาสองปีแล้ว ถัดไปนะคะเป็นของกระทรวงยุติธรรมกรมบังคับคดีค่ะก็เป็นการของงบปรับปรุงกฎหมายและแผนการให้บริการภาครัฐขอมาตั้งแต่ปีหกสามงบประมาณต่อปีสองล้านบาทอีกหน่วยงานหนึ่งเป็นสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติก็ขอมาปีละสองล้านบาทก็สงสัยมากนะคะว่าสองหน่วยงานนี้เกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม อี ยังไงนะคะแล้วก็ งบประมาณปีละสองล้านเนี่ยมันช่วย อบรมสัมมนาด้านไหนอย่างไรเป็นงบเบี้ยหัวแตกหรือเปล่านะคะ ถัดไปค่ะสไลด์ถัดไป เป็นของสนชนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็เขียนของงบโครงการมาเยอะมากเลยอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะก็แต่ละปีเนี่ยขอมายี่สิบกว่าล้าน ยี่สิบเจ็ดล้านบ้างยี่สิบห้าล้านบ้างแล้วก็ขอมาตั้งแต่ปีหกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานมาเกือบสิบปีนะคะ ทีนี้เนี่ยดิฉันอยากจะให้ดูว่าโครงการ อันกลางนะคะ Startup Innovation Thailand Expo เนี่ยที่ขอมาตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างสไลด์ถัดไปค่ะ งาน Startup Innovation Thailand Expo นะคะขอมาตั้งแต่ปีหกสิบ ในปีหกสิบสามเป็นปีที่โควิดหนักมากนะคะเป็นปีที่พีคที่สุดของโควิดนะคะก็ ของงบมาแล้วก็ต้องเอาไปจัดงานให้ได้นะคะไม่งั้นก็จะไม่ได้ไม่ได้ใช้งบซึ่งพอขอมาแล้วก็เป็นการ จัดงานแบบเชิญคุณปรินพานิชภักดิ์นะคะนี่เป็นภาพข่าวมาพูดเรื่องอะไร มาพูดเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมในปีที่มีโควิดค่ะ มาพูดเรื่อง virtual technology ในปีที่มีโควิดนะคะท่านประธานคนปีนั้นเนี่ยคนลำบากแค่ไหนอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาต้องการเงินก้อนนี้มากแค่ไหนแต่ว่าหน่วยงานนี้กลับนำงบมาจัดงานนะคะ ต่อมาค่ะสไลด์ถัดไป ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดต่อค่ะ เพราะว่าเป็นงบต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นการเชิญรัฐมนตรีมาเปิดงาน เชิญคนสำคัญมารับรางวัลนะคะ แล้วก็มีคนหลงเหลง เพราะว่ามันยังเป็นปีที่มีโควิดนะคะ ยังไม่ได้ซามากนัก ก็ ต้องจัดนะคะ แล้วก็ดีดนิ้วทีนึงก็หมดไปอีก ยี่สิบห้า ล้านค่ะท่านประธาน ดิฉันตั้งคำถามว่างานพวกนี้เนี่ยสนับสนุน SME ตรงไหนคะ แล้วท่านทำแบบนี้กับ SME ได้ยังไง ท่านประธานคะงบอบรมจัดงานที่ปรึกษาที่ถูกใช้ไปเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาททุกปี ต่อเนื่องตั้งแต่ปี หกหนึ่ง จนกระทั่งถึงปีนี้เนี่ย ใช้ไปไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านนะคะ ได้บรรลุเป้าหมายอะไรหรือเปล่า แล้วในช่วงโควิดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการใช้งบประมาณให้เหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่ นะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ นอกจากงบส่งเสริม SME แล้วอีกตัวเลขหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงความตั้งใจในการช่วยเหลือ SME ก็คืองบของบสยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแถบสีส้มนะคะ ตั้งแต่ปี หกสาม เนี่ยที่ผ่านมาก็จะอยู่ที่หลักพันล้านนะคะ สี่พัน ล้าน เก้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้าน แล้วก็ปีนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน ล้าน บสยเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักในการช่วยเหลือแล้วก็ค้ำประกันสินเชื่อให้กับ SME ค่ะ ซึ่ง เพื่อให้ SME เนี่ยได้รับเงินลงทุนแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนที่เพียงพอในการดำเนินการทำธุรกิจนะคะ ซึ่ง ปีนี้เนี่ยได้เพิ่มมาได้เป็น เจ็ดพัน ล้าน แต่ก็ต้องบอกว่า งบประมาณหลักพันล้านที่ให้กับบสยเนี่ยไม่เพียงพอที่จะช่วยในการค้ำประกันหรือช่วยให้ SME เข้าถึงวงเงินกู้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้มี SME ในไทยเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเข้าถึงวงเงินกู้ อีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขายังต้องไปกู้นอกระบบอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยการจะทำให้ SME อีกเป็นจำนวนมากเนี่ยเข้าถึงวงเงินตรงนี้ได้เนี่ยจะต้องเพิ่มงบให้กับบสยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านนะคะ เพื่อให้บสยเป็นหน่วยงานสำคัญในการสนับสนุน SME ให้ได้นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ แผนยุทธศาสตร์นี้นะคะ ต้องบอกว่า เมื่อปีก่อนๆเนี่ยมีแต่เป้าหมาย ท่านลองอ่านเป้าหมายนะคะ เป้าหมายก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นแบบนามธรรมมากนะคะ แต่ว่าปีนี้โชคดีค่ะ มีตัวชี้วัดโผล่ขึ้นมาค่ะ ตัวชี้วัดก็คือสัดส่วน จี ดี พี ของ SME ต่อ จี ดี พี รวมเท่ากับ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นี้คืออะไร อธิบายง่ายๆก็คือว่ารายได้ของประเทศ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ มาจาก SME สามสิบห้าบาทห้าสิบตังค์ ท่านจำตัวเลข สามสิบห้าบาทห้าสิบ สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเป้าปี หกหก ไว้นะคะ ดิฉันจะมาพาท่านมาดูว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า สไลด์ถัดไปค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาในปี หกสาม นะคะ เรามีสัดส่วน จี ดี พี เอส เอ็ม เอ่อ กราฟด้านขวานะคะ ปี หกสาม เนี่ยเรามีสัดส่วน จี ดี พี SME ต่อ จี ดี พี ประเทศอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปี หกสี่ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสี่จุดหก นะคะ และปี หกห้า เนี่ย สสว ได้ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ว่าสัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดสี่ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในปี หกห้า อีกสิ้นปีนี้นะคะ ที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย คาดการไว้ว่า จี ดี พี SME จะอยู่ที่ช่วง ถ้าเป็นพื้นฐานเลยไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าดีมากสถานการณ์ดีก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง ค่ะท่านประธาน ต้องบอกว่า แผน ของยุทธศาสตร์ช่วยเหลือ SME ที่ตั้งไว้เนี่ย สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หกหก อ่ะ ต้องบอกว่ามันทำได้ตั้งแต่ปี หกห้า แล้ว มันทะลุเพดานไปตั้งแต่ปี หกห้า แล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไร นั่งเฉยๆ มันก็ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องถามว่าตอนที่ท่านทำแผนเนี้ย ท่านได้โทรคุยกับหน่วยงานสสวหรือเปล่านะคะ ท่านประธานคะ เรามียุทธศาสตร์ที่สนับสนุน SME นะคะ แต่ว่าเห็นแล้วว่า หก ปีผ่านไปเนี่ย ไม่ SME ก็ไม่สามารถเติบโตได้อย่างที่คาดการณ์นะคะ ถือว่าเป็น หก ปีที่สูญเปล่าจริงๆค่ะ เพราะอะไร เพราะมันมีข้อบกพร่องหลายอย่างนะคะ เรื่องแรกเนี่ย แผนยุทธศาสตร์ส่งเสริม SME มันเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ไม่มียุทธศาสตร์ มันไม่มีการบูรณาการเลยค่ะ มีแต่สสวที่เป็นคน ศึกษา แต่ว่าไม่ได้มีอำนาจในการผลักดัน แล้วก็การของงบเนี่ยเป็นการของงบที่ ต่างหน่วยงานต่างก็ขอมาต่างคนต่างเขียนนะคะ แล้วก็เป็นการให้คำจัดอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องเดิมๆ ประเด็นที่สองนะคะ เป็นการสนใจใช้งบประมาณแค่ระยะสั้นนะคะ ไม่ได้เน้นการฟื้นฟูแล้วก็สนับสนุน SME ให้เติบโตในระยะยาว งบส่วนใหญ่ก็เป็นงบเบี้ยหัวแตกใช้ไปแล้วไม่มีการสัมฤทธิ์ผลนะคะ เป็นการใช้งบให้มันหมดหมดไปในแต่ละปี แล้วก็ไม่มีการรับผิดชอบต่อความอยู่รอดหรือว่าความยั่งยืนต่อ SME จริงๆ เหตุผลที่แย่ที่สุดนะคะ ก็คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยหลายหน่วยงานเลยเป็นการเขียนของงบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหาหมวดลงไม่ได้ ก็ต้องเอามาลงกับหมวดหมู่ SME นี้นะคะ ซึ่งก็ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่ ท่านประธานคะ หากรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะช่วย SME จริงๆเนี่ยงบประมาณประเทศจะไม่ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สไลด์ถัดไปนะคะ จากข้อมูลของ ดับเบิลยู ที โอ นะคะ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย มีสัดส่วน จี ดี พี SME ต่อ จี ดี พี รวมเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทั้งนั้นนะคะ ในในเอเชียก็จะมีประเทศเกาหลีใต้กับสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งดิฉันและพรรคก้าวไกลก็เห็นว่าประเทศไทยต้องตั้งเป้าให้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ซึ่งการจะตั้งเป้าเช่นนี้เนี่ยเราจะทำแบบเช้าชามเย็นชามไม่ได้นะคะ ซึ่งพรรคก้าวไกลและดิฉันเนี่ยก็มีข้อเสนอค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ คือข้อเสนอเนี่ยหลักการคือเราต้องสร้าง Ecosystem หรือว่าสร้างระบบนิเวศนะคะเพื่อที่จะสนับสนุน SME ใน หก ด้านหลักๆ ด้านแรกก็คือ สร้าง one stop service หรือว่าที่เรียกว่า SME Nerve Center นะคะหมายความว่าหากคนคนหนึ่งเนี่ยอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็คือสามารถเดินเข้ามาขอคำปรึกษาแบบ customize แบบเฉพาะเจาะจงนะคะแล้วก็เพื่อที่จะครอบคลุมตั้งแต่การจัดตั้งธุรกิจหาแหล่งเงินทุนหาตลาดต่างๆทำให้คนคนนี้ตั้งกิจการได้จริงๆแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรในอนาคตก็เดินกลับมาขอคำปรึกษาได้ ด้านที่สองนะคะจะต้องออกแบบนโยบายเพื่อ SME เท่านั้นนะคะโดยให้ benefit กับ SME ในด้านต่างๆเช่นสร้างการบริโภคในประเทศจูงใจให้ประชาชนซื้อสินค้าของ SME แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีหรือว่าสร้าง priority ให้กับ SME ก่อนในการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐหรือแม้กระทั่งนโยบายของพรรคก้าวไกลก็คือนโยบายนโยบายหวยใบเสร็จนะคะที่สนับสนุนให้ประชาชนซื้อของจาก SME ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็นำเลขที่ใบเสร็จมาลุ้นหวย ด้านที่สามก็จะเป็นเรื่องของแหล่งเงินทุนนะคะคือธนาคารรัฐจะต้องเป็นหน่วยงานสำคัญจริงๆในการปล่อยกู้ให้ SME ค่ะ ด้านที่สี่เป็นเรื่องของ tax incentive ก็คือลดภาษีนิติบุคคลให้ SME นะคะ ด้านที่ห้าเป็นการลดข้อกฎหมายที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการก่อตั้งธุรกิจส่วนข้อสุดท้ายก็สร้าง marketplace หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ให้กับ SME ได้มีพื้นที่ค้าขายทางการตลาด ท่านประธานคะยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะความคิดคนก็เปลี่ยนไปในยุคสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเด็กจบใหม่อาจจะอยากจบมาแล้วก็รับราชการในยุคสมัยของดิฉันเนี่ยเด็กจบใหม่ก็อยากจะจบมาทำงานในบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความมั่นคงนะคะแต่ว่า เด็กสมัยนี้เนี่ยความฝันของพวกเขาคืออยากจะมีกิจการอยากจะมีสตาร์ทอัพของตัวเองนะคะซึ่งท่านไปดูนะคะเด็กม.ปลายเด็กมหาลัยมากมายที่ทำธุรกิจขายของออนไลน์ตั้งแต่ที่เขายังเรียนไม่จบด้วยซ้ำนะคะซึ่ง ต้องบอกว่า ความฝันของน้องๆเหล่านี้ความฝันของคนตัวเล็กๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าเขาอยู่ใน Ecosystem หรือว่าอยู่ในประเทศที่สนับสนุนการทำธุรกิจได้ง่ายนะคะมีสภาพแวดล้อมมีนโยบายต่างๆที่ง่ายต่อการต่อยอดเนี่ยทางธุรกิจเนี่ยก็สามารถสร้างความหวังสร้างโอกาสให้น้องๆให้ชนชั้นล่างให้ชนชั้นกลางกลุ่มนี้เนี่ยลืมตาอ้าปากแล้วก็มีรายได้ที่เขาภาคภูมิใจได้สไลด์จบแล้วนะคะ ท่านประธานคะหกปีผ่านไปกับยุทธศาสตร์นี้สนับสนุน SME นี้เราเห็นแล้วว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความจริงใจเลยที่จะช่วยเหลือ SME จริงๆซึ่งปีนี้เนี่ย เป็นโอกาสสุดท้ายของท่านแล้วนะคะและดิฉันก็ขอประกาศไว้เลยว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้เลือกพรรคก้าวไกลที่มีค่าเห็นค่าแล้วก็มีเจตจำนงที่จะช่วย SME จริงๆเข้ามาทำแทนนะคะขอบคุณค่ะ